โอเคทุกคนอยู่กับผม CHUN KO เองนะครับ วันนี้ก็อันดับสิบสองนะก็จะเป็นเจ้า Sally ช็อตกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น damage ธาตุไม้ที่ค่อนข้างจะสามารถพอใช้งานได้ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ โอเค ซึ่งตัวธาตุไม้ตัวอื่นเนี่ยในเกมนี้เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมเลยให้เจ้าช็อตกันเนี่ยอยู่อันดับสิบสองนะครับ ก็ สามารถนำมาใช้กันได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีธาตุไม้จริงๆเนาะ โอเคตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า Sally ซูชินะครับ ก็จะเป็นอันดับสิบสองเหมือนกัน เหตุผลก็เหมือนเดิมนะครับ damage ธาตุไฟตัวอื่นในเกมนี้เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะเยอะและพวก collabo นะครับ แต่ว่าซูชิตัวนี้เนี่ยก็สามารถนำมาทดแทนกันได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีแบบ damage ไฟจริงๆนะครับ ความสามารถ hyper เป็นสร้างร่างโคลนนะครับ ก็ดีมากเหมือนกันนะครับ อันนี้ โอเคตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า Sally อนุบาลนะครับ ตัวนี้เนี่ย skill ดูดีมากนะครับ แต่ว่าถ้ามาเล่นจริงเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับ ถึงมันมีรี skill กับ damage ที่รุนแรง แต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดมากหรอก โอเค ทุกคนตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า Sally เสลดสังคัดนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว combo แร่หนืดนะครับ ซึ่ง combo แร่หนืดปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากเหมือนสมัยก่อนนะครับ โอเคเนาะ และตัวนี้เนี่ยจะมีทางด้านการ skill stun ศัตรูนะครับทะลุมาตะด้วย แล้วก็มีทางด้านการสร้าง barrier ให้พรรคพวกนะครับ ซึ่งเป็นตัว buff ตัวป่วนที่ค่อนข้างจะแทบจะครบเครื่องนะครับทุกคน ผมว่าขาดอย่างเดียวตัวเนี้ยก็คือขาด damage นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย skill ป่วนมันเนี่ยมันไม่ได้มี damage นะครับ จึงทำให้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอามาเล่น combo เนี่ยเล่นเนิร์ดแบบเนี้ยโอ้โห ชิวๆทุกคนตัวนี้เล่นได้เลยนะครับสำหรับคนอยากเล่นนะเล่นเนิร์ดตัวนี้นี่ดูแล้วกันทุกคน โอเคทุกคนตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า Sally สิงโตนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี skill ดึงศัตรูมาเป็นแนวหน้านะครับทุกคนแล้วก็ skill buff วิ่งของมันเนาะส่วนความสามารถ hyper เนี่ยจะเป็นความสามารถ hyper อ่าโคลนิ่งพรรคพวกนะครับ โคลนิ่งพรรคพวกหนึ่งตัวเนาะเก่งมากๆความสามารถนี้ตอนนี้เป็นค่อนข้างที่แบบ meta พอสมควรนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะ แต่ว่าเรื่องจุดยืนของตัวนี้เนี่ยยังไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะครับ ยังยังยังเอายืนแทงไม่ได้นะครับ มันแบบมีความห่างนิดนึงนิดนึงเนาะตัวนี้ ต่อมานะครับ Sally พิษนะครับความสามารถในการ stun heal เลือดเพื่อนแล้วก็มีความสามารถ hyper เป็นตัวเหนือนะครับเป็น combo meta อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับถ้ามีเกียร์ดูแน่นอนโคตรโหดตัวนี้ ต่อมานะครับจะเป็นเจ้า Sally กันบินหิมะนะครับตัวนี้เนี่ยจะ buff หน้าป้อมนะครับ buff สร้าง barrier นะครับแล้วก็มีความสามารถ hyper เนี่ยเป็นทางด้านตัวหนืดเหมือนกันนะครับเป็น combo ที่ติด meta อยู่ปัจจุบันนี้แล้วความสามารถ skill damage เนี่ยมันจะโจมตีแค่เฉพาะตัวบินนะครับโจมตีตัวภาคพื้นไม่ได้เนาะ มาครับตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า Sally หมากรุกนะครับ จากที่ผมเล่นมาเนี่ยเจ้า Sally หมากรุกเนี่ยเป็นตัวที่กันบินโหดมากนะครับสำหรับตัวฟรีเนาะเนื่องจาก skill เนี่ยมันสามารถเคลื่อนย้ายตัวบินไปแนวหลังได้นะครับเป็นการยื้อเวลาไว้อย่างดีเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะแพ้ทางตัวหนึ่งคือหมากรุกเอ้ยไม่ใช่หมากรุกสิจะแพ้ทางกบบินเออไปทางตัวเองยังไงวะแปลกๆนะครับแพ้ทางเจ้ากบบินนะครับซึ่งกบบินเนี่ยมันจะเป็นธาตุน้ำเนาะส่วนหมากรุกเป็นธาตุไฟก็เลยแพ้ธาตุนะครับผม ตัวต่อมาจะเป็นเจ้า Sally หม้อต้มนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับสาดทีบาร็อกตายจริงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยแต่ว่าข้อเสียเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับ ตัวนี้นะเพราะว่ามันเก่าแก่แล้วนะครับ แต่เรื่องความแรงไว้ใจมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในยุคที่เกมมืดดูเล่นงานอย่างหนักจากบาร็อก Sally ซันต้าเนี่ยจึงเข้ามาแก้เกมให้นะครับทุกคน Sally ซันต้าสามารถเสกศัตรูได้นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นนะต้นไม้พวกนี้เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง Sally ซันต้าเนี่ยเป็นสายพลัง ซึ่งสายพลังมันค่อนข้างที่จะอึดมากนะครับทุกคนหมากรุกเนี่ยไม่สามารถตีมันตายได้เลย มีแต่แค่ผลักยื้อเวลา ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า Sally ดาวินชีนะครับ ตัวนี้เนี่ยมี skill ทางด้านก๊อปปี้นะครับทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้หลายโหมดมากนะครับทุกคน พี วี พี ก็ได้หอคอยก็ได้กิลก็เล่นพอได้อยู่นะครับ Street Hard เนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับทุกคน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีความเปราะบางมากนะครับทุกคนเนาะ และถ้ายิ่งอยู่ในลีกสูงๆเนี่ยยิ่งจะอ่อนแอเข้าไปใหญ่นะครับ ประมาณแบบเพชรหนึ่งเพชรสองก็อาจจะอยู่ยากแล้วนะครับทุกคนเนาะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ดีล่างเนี่ยเล่นสบายนะครับ เล่นสนุกด้วยนะครับ ถ้ามีเกียร์ดุลแน่นอนเนาะ โอเคก็ตัวนี้ถ้าผู้เล่นใหม่ได้มาก็ใช้เลยนะครับ ทุกคนตัวเป็นค่อนข้างแบบโอ้โห perfect นะครับทุกคนสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ตัวต่อมาจะเป็นเจ้า Sally พิชเชอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Sally ธาตุมืดนะครับ มีรี skill ก็มีนะครับ damage ก็มีแต่ว่าไม่ทะลุมาตาเนาะ ความสามารถ hyper ของมันเนี่ยจะเป็นทางด้านตัวหนืดนะครับ ซึ่งเป็น combo meta ในปัจจุบันนี้เนาะ ผมมองว่าทางด้านพิชเชอร์ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับตัวนี้เนาะ โอเค ทุกคนเรามาถึง boss map กันแล้ว boss map ของเราก็คือ Sally นาฬิกาปู่นะครับ ทุกคนสังเกตดูเอาละกันนะครับ ทางด้าน ranger ที่ผมปล่อยเนี่ยติดนาฬิกาติ๊กตอกรัวๆเลยนะครับทุกคน คือนาฬิกาปู่เนี่ย ถ้าร่างเก้าดาวเนี่ยมันจะโหดกว่าร่างแปดดาวเยอะมากนะครับ ถ้าคุณได้ความสามารถ hyper เป็นหยุดห้าวิด้วยนะครับ มันจะป่วนมากๆทุกคน คือด้วยปกติของมันเนี่ย แค่มันมีตัวหนืดมันก็น่ารำคาญพอแล้วทุกคน แล้วมันยังมีนาฬิกาติ๊กตอกด้วยทุกคนถ้าเป็นร่างเก้าดาวเนาะ แต่ว่าต้องสุ่มเอาละกันศักยภาพพวกนี้นะครับ โอเค ทุกคน skill มันเนี่ยเป็น skill สร้าง barrier มี buff วิ่งแล้วก็ damage ไม่ทะลุมาตะก็อย่าไปสนใจ damage มันก็พอนะครับทุกคน แค่สร้าง barrier แล้วก็ buff วิ่งให้เราเนี่ยโอ้โหโหดมากทุกคน แล้วก็อึดจ๋าๆตัวนี้